ดูครับ ยกที่หนึ่ง 40,000จะไปอยู่ที่ ใต้เพชรบุรีหรือจะไป ทีมงานอันสุขุมวิทเดี๋ยวรู้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพักยก7-7นะครับ
แดงเพชรพันหมื่นล้านใต้เพชรบุรีนะ ฝ่ายน้ำเงินนี่ เพชรประกายศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะ
ครับ
จากทีมอันสุขุมวิทนะ คู่ขี้ดูดีดูดี
ยกแรกครับยกแรกครับ
คู่นี้ไม่ห่างครับ เคยใช้บริการกันมาด้วยครับ ซ้ายเพชรพันหมื่นล้าน ขวาเพชรประกายครับ คู่นี้ทราบผลการแข่งขันก็กราบเรียนเชิญพี่ชายผู้บรรยายสทต้นบางพูเนี่ยมาเองมาเอง ไป ดูครับขวาไปทีนึง เพชรพันหมื่นล้านครับ ดูครับ ขยับขยับอาทีขวาไปทีนึง
ยกแรกยกแรกยกแรกครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
ยกแรก
หมื่นล้าน
ยกสองยกสอง
น้ำเงิน เพชรสายทานครับลุย เอาออกได้ออกเลยนะหนูไม่ต้องรอ เราเคยเจอกันมาแล้วไม่ต้องรอ ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป อาจารย์เขารออยู่
ดูครับ คนละแข้ง เพชรพันหมื่นล้านแดงขึ้นบนแล้ว ดูก่อนในไล่แขนเสียบซ้ายไปทีหนึ่ง ดูครับ ขยับขยับ แทงขวาไปทีหนึ่งเพชรประกาย เอาขวาไปเพชรประกายครับ เพชรพันหมื่นล้านขยับขยับ ขวาไปทีหนึ่งเพชรประกายซ้ายไปถึงโดนขวาครับ ซ้ายไปเพชรพันหมื่นล้าน หมดยกหมดยกครับ
หมดยกสองครับ คู่ขี้ครับหมอแดงครับราคาอยู่แดงนะครับ คู่ขี้ครับคู่ขี้ครับ หมอแดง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 
ทีมงานรถเบนซ์นำลงมาคืนด้วยครับ ต่อไปยกซับกับ BM ยกที่3
ต่อไปยกสามครับ ยกที่สาม
ดูครับยก3เสียบซ้ายไป โอ้โหลูกนี้เทไปครับ เอาขวาไปเพชรประกายขวามาซ้ายมาคืนเพชรพันหมื่นล้าน เพชรพันล้านวางซ้าย จิ้มซ้ายวางซ้ายเอาขวาคืนเอาแล้วครับ อาวุธยาวๆสาดกันแล้วครับ
จวดไปจวดไป
เอาขวาเสียบซ้ายตีซ้ายคืน ระทึกแล้วคู่นี้
เหมือเงินเหมือเงินครับเหมือเงิน ตอนนี้ราคาเหมือเงินครับชี้น้ำเงินแล้วครับ
เอาวางขวามาซ้ายคืน ขวาเพชรประกายซ้ายเพชรพันหมื่นล้าน ดูครับ
เงิน32น้ำเงิน 32
ขยับขยับเอาขวาไม่ถึงโดนซ้ายเอาขวาไปได้ครับ
น้ำเงินต่อ32 2รอง2รอง
เบียดเบียดเสียบซ้ายทีนึงเพชรประกาย ตีซ้ายตีซ้ายตีซ้ายเอาขวาคืน
ตีซ้าย เพชรพันหมื่นล้านยังไง ยังไงขยับซ้ายออกไม่ออกออกไม่ออก
ดูครับช่วงกลางยก3เอาขวามาทางซ้ายคืน
เพชรตัดเพชรเอา แดงเพชรพันหมื่นล้านน้ำเงินเพชรประกายเพชรพันหมื่นล้านยังไงยึกยึกยักยัก ออกไม่ออกเอาขวางขวางแล้วตีขวา ตีซ้ายเพชรพันหมื่นล้านหมดยกที่สาม
หมดยกครับหมดยกสามยกสามสนุกครับสนุกครับ
โอ้โห
ต่อไปยกสี่ครับยกสี่ครับ
สี่ครับ
ดูกันต่อยกที่สี่ครับ
เงินต่อประมาณ4-5-1 5-1ครับ5-1น้ำเงินได้เปรียบ5-1ยกสี่ครับ
ยกที่สี่ครับ
เพชรพันหมื่นล้านแดง เพชรประกายน้ำเงินลุย
ดูครับ
ซ้ายซ้ายเพชรพันหมื่นล้านซ้ายโอ้ยเอาเพชรประกายยังไง หันสี่ขวาเรา เพชรพันหมื่นล้าน ซ้ายมาขวาคืนเพชรประกายซ้ายเพชรพันหมื่นล้านเอาขยับจิ้มซ้าย เตะซ้ายขึ้นไปขวาขึ้นมาเพชรพันหมื่นล้านซ้ายหลุด เพชรประกายขวายาวเอาโยกโยกออกไม่ออกเอาซ้ายเพชรพันหมื่นล้าน โอ้ยขวาขึ้นมาเพชรประกายเอาจวดไปลูกจวดไป ใส่ได้ใส่เลยไม่ต้องหนีซ้ายเอา
ดูครับ
เอายังไงเพชรพันหมื่นล้านช้าไม่ได้นะเพชรพันหมื่นล้านขวาง ตีซ้ายเพชรพันหมื่นล้าน ตีขวาเพชรประกายเพชรพันหมื่นล้านตีซ้าย
คู่นี้ ชิงจังหวะกันเป็นส่วนใหญ่ครับวงนอกครับ
แพงครับแพงครับเงียบครับ น้ำเงินต่อแพงครับเงียบครับ
ยกนี้นี่มาชิงจังหวะ
หมดยกที่สี่ครับ
ยกสี่หมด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 ยกสี่ น้ำเงินต่อแพงครับน้ำเงินต่อแพงต่อไปยกห้าครับ
คู่ต่อไปนี่เป็นปาเกียวกับ BM ครับชิงแชมป์มวยสยามภาคกลางครับ
น้ำเงินแพงน้ำเงินแพง
77ด้วยนะครับ
ยกห้าครับต่อไปยกห้าครับยกห้ายกห้า น้ำเงินต่อแพงน้ำเงินต่อแพง
ขอบคุณพักยก77ขอบคุณสสเต๋านายกเต้ยนะครับเสียเอ็กปทุมเสียเบิร์ดลังสิตยกที่5ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเพชรพันหมื่นล้าน
อะไร ศิษย์ลูกพี่น้ำฝน
ตีแรงกองรัวนะปลายยกสุดท้าย โอ้โหเข่าลอยสองชั้นก็มานะครับ เพชรประกายโอ้โห
ตีเล่นกองรัวสัญญาณท้ายยก5ครับ
หมดยก
หมดยกที่ห้าครับ
สุดท้ายนะครับ
น้ำเงินชนะขาดลอยท้ายๆครับ 4-5ครับ
กราบเรียนเชิญครับสท.ต้นบางพูนครับมอบเงินรางวัลพิเศษครับ ทุนการศึกษาครับคู่นี้รับ
น้ำเงินชนะครับ
40,000 บาทครับ